จอโอโคชา แต่ว่าไซริบาครับยังไง ยิงมาติดเซฟครับ โอ้โห พีเตอร์เช็คนี่ครับยังหนึบครับ แล้ว ยังไงโอ้โหบอลชันแลบแต่ว่าพีเตอร์เช็คยัง พีเตอร์เช็คให้มาคิชชี่ ส่งเร็วนะครับลุงเบิร์กถึงอยู่แล้วครับ แล้ว รอที่ข้างในไม่รู้ล้ำหรือเปล่าโมงไปก่อนครับอองลีเรียบร้อยครับโอ้โห ลองเปิดมั่งครับอองลีอองลีว่า มีความผิวอยู่ครับดูครับหลบมาได้ แล้วจบสกอร์เองเลยครับโอ้โหติดเซฟอาเรโอล่าก่อน ฮาร์วัตให้มาอองลีอองลีต้องให้กับปีแรดไม่น่าล้ำครับ ปีแรดเอาบอลลงดีครับแล้วลองยิงไกลลูกนี้เฟนทาซา ปัดไว้ได้ครับโอ้โหโรนัลโด โอเค โกกมาเพื่อเนี่ยพีเตอร์เช็คง่ายๆครับ ไมเคิลโอเว่น แอล เอช บวกแปด โอเว่น โอเว่นล็อกมายังไงโอเคพีเตอร์